สวัสดีค่ะ นินนะคะ AIONสุวินทวงศ์ค่ะ วันนี้นินพามาดูเจ้าตัว AION Y PLUS Premium ว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ใครบ้าง เราพามาดูกันเลยค่ะ คนแรกเลยนะคะ นินแนะนำเป็นเหมาะกับ สายครอบครัวค่ะพ่อบ้านแม่บ้าน เอาไว้รับส่งลูก ขับขี่ง่าย ปลอดภัย มีตัวไว้ใส่คาร์ซีท ISOFIX นะคะ เพื่อใส่คาร์ซีทได้ค่ะ แล้วก็ เวลาเปิดประตู ประตูเปิดได้ถึง 90 องศาเลยค่ะ เด็กขึ้นลงง่าย ผู้ใหญ่ถ้ามีผู้สูงอายุขึ้นลงง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วตรงประตูนะคะ ไม่มีธรณีประตูค่ะ สามารถขึ้นลงได้ง่าย เหมาะกับ ผู้สูงอายุ และตรงนั่งเบาะด้านหลังนะคะ เบาะสามารถนั่ง ให้กระชับ กับตัวคน ผู้สูงอายุจะนั่งได้สบาย ช่วงล่างก็นิ่มนวล ต่อมานะคะ คนทำงานพนักงานออฟฟิศหรือ นักช็อปต่างๆนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารถเราไม่จำเป็นต้อง เปิดกุญแจ เป็นกุญแจอัจฉริยะ แค่ยืนถือไว้หรือว่าใส่ไว้ที่กระเป๋า ไฟด้านหน้าด้านหลังจะกระพริบ เพื่อเตือนให้รู้ว่าเปิดด้านหลังได้นะคะ แถมด้านหลังบรรจุของได้ถึง 1,200 ลิตรเชียวค่ะ ถ้าพับเบาะไปด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายเรามีตัวแถม ยางอะไหล่ให้ด้วย ต่อมาเหมาะกับใคร เดี๋ยวนินจะพาไปดูด้านในนะคะ สายแคมปิ้งก็มา สายแคมปิ้งก็ได้นะ เพราะเอาจริงๆ คือ ด้านบนเป็นสลูป สามารถเปิดสลูปได้ เปิดม่านได้ ไว้ไปเที่ยว ไว้ดูดาว ส่วนภายในรถนะคะ เบาะคู่หน้า ด้านฝั่งคนขับ ปรับได้ถึง 6 ระดับ ส่วนคนนั่งข้าง ปรับได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ ไฟ ambient light 32 เฉดสี สามารถปรับได้ตามที่ลูกค้ากำหนด หรือจะเลือกปรับตามการขับขี่ก็ย่อมได้ค่ะ ดีไซน์ภายในนะคะ เรียบหรูดูแพงมากๆค่ะ สีภายในมี 3 สี ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามต้องการเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันหน้ารถเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของทุกๆท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัย หรือว่าวัยกลางคน หรือว่าวัยรุ่นเหมาะมากๆค่ะ ไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะ โปรโมชั่นของเจ้า AION Y PLUS 410 Premium นะคะ มีประกันชั้น 1 ฟรี 1 ปีค่ะ ค่าจดทะเบียน พร้อมกรอบป้าย พรม ปูพื้น ติดฟิล์มรอบคัน และแถม home charger เลยนะคะ ในราคาเพียง 859,900 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาดูรถตัวจริง หรือจะเข้ามา test drive เรามีสนาม test drive ให้นะคะ แล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่านินจะมานำเสนอคลิปอะไร บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ